สวัสดีจ้า วันนี้ ยายเงินพามาชมสวนองุ่น เปิดกล้องมาก็เจอลูก เป็นพวงระยะเลย ดกจริงๆต้นนี้ ลูกกำลังดองค่ะ ดูซิว่ามันจะลูกโต มีรสหวานไหม เพราะว่ารุ่นที่แล้วมันเป็น มันเป็นในช่วงเวลา ให้ให้ลำต้นมันโต เลยปล่อยตามธรรมชาติ ไม่ได้ขายเลย ลูกเล็กๆ รุ่นนี้แก ทำแบบ ตามขั้นตอนของเขาว่ามันจะดี อย่างที่เขาทำกันไหม เป็นรุ่นแรกที่จะทดลอง ทดลองทำแบบตามที่เขาทำกัน มือใหม่ค่ะ มือใหม่ เนี่ย เด็ดลูกทิ้ง ว่ามันจะได้ผลไหม แต่ว่า เรื่องลูกติดดกนี้ติดแน่ แต่ว่ามันจะโตหรือเปล่า ระยงระยะไปหมด มีแต่ลูกมันจะดกเกินไปไหม ยายเงินก็ไม่เคย นี่ของลุงค่ะ ลุงแกทำ งานเสริม ทำแบบสนุกสนุก ใจรักแต่ไม่มีเวลามาดูแล โอ้ยต้นนี้ ดกดก เปิดกล้องมาก็ชมแบบดกดกไปเลย ถ้าลูกโตรสหวานก็พอจะได้ขายบ้างเนาะ แต่ตอนนี้องุ่นก็ไม่ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ ผ่านหน้านี้ไป คงจะราคาดีขึ้นนะ หน้าหนาว ตอนนี้ก็ประมาณ อีกสอง สองสามเดือนมั้งถึงจะออกเนี่ย ถึงจะได้เก็บขาย ลูกกำลังเล็กๆอยู่ แต่ดกน่าดู โอ้ย เต็มเลย มีเงินปวดแขนแล้วเนี่ย มาถ่ายทำให้พี่น้องชม ถือโทรศัพท์ปวดแขนหมดแล้ว โอ้อันนี้พันธุ์อะไร พันธุ์อะไรก็ไม่รู้นี่ ลูกใหญ่ละ ลูกห่างดีด้วย ถ้าลูกติดห่างๆนะมันลูกมันจะโตหน่อย ถ้าทุกถ้าลูกย่อน ติดติดกันแล้วมันเล็ก แกก็พยายามมาเด็ดทิ้งนะ โอ้ย ปวดแขนปวดแขนดูองุ่นกำลังเพลิน เนี่ย ดูพี่น้องเอ้ย ติดดกจริงๆ แต่มันจะโตจะหวานไหม อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้ วิเลตเหรอ <coughs> วิเลตมั้ง อย่างงั้นก็ไม่รู้สายพันธุ์องุ่นเขาหรอก ลูกกำลัง ขนาด ขนาดลูกองุ่นที่แบบลูกเล็กๆเขาเรียกองุ่นอะไร ไข่ปลาหรืออะไรอะ แต่อันนี้มันเป็นแบบลูกใหญ่มันยังเล็กอยู่ อืม ติดนี่เยอะเลย แต่รสชาติจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ ยังไม่ได้ขายสักรุ่นเลย เป็นพวงระยะระเยดเลย เล็บเลยเนี่ยยาวเล็บเลยเนี่ยในชุดเนี้ย แถบนี้ติด เป็นลูกขนาดเดียวกันทั้งแถว แถวยาวเหยียด คนใจมันรัก เนี่ย ใจมันรักอยากทำ แกก็ทำงานประจำก็มี ไม่ได้ว่างเลย ลูกองุ่นก็ติดหน้าดู ไม่มีเวลาจะมาขยาย <laughs> โอ้ย แถวนี้มีลูกทั้งแถว แต่ไอ้แถวนี้มันเป็นพัน เห็นแกบอกว่ามันหนัก แถวนี้ต้น ลำต้นใหญ่ ลูกก็ใหญ่ แต่มันหนัก มันยังไม่ติดลูก ไม่ติดนี่พวงนึงเนี่ย มีทั้งแถบมีพวงห่างๆ ยายเงินก็ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เนี่ย มาถ่ายทำให้ เพื่อนๆได้ชมกัน ติดเยอะแยะเลย มันจะได้ผลดีตอนเก็บเกี่ยวหรือเปล่าก็ รอลุ้นกันไป แถวนี้ที่สองฝาก ข้างนู้นสองแถว เดี๋ยวพาไปชมอีกหน่อย ข้างนู้นสองแถวข้างนี้แถวหนึ่ง ติดหน้าดู ข้าวหน้าหนาวแล้วคงจะดีเนาะ เนี่ย พันอะไรตุ่มแหลมๆ เนี่ย ลูกเยอะ มันจะโตไหมลูกย่นย่นจังเลยต้นนี้ เด็ดทิ้งไปก็เยอะละ เนี่ย จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะที่มารับชม ที่ติดตามยายเงิน ติดตาม เกี่ยวกับน้องแมวน้อง หมา เยอะแต่ยายเงินไม่ค่อยได้มาถ่ายแบบเกษตรให้ชมกัน เดี๋ยวถ้ามีเวลา องุ่นเริ่มโตหรือได้ขาย ยายเงินก็จะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆ ขอบคุณสำหรับที่ติดตาม เนี่ย สวัสดีค่ะ